หากพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาดอยู่ใต้ทะเลลึก หนึ่งในนั้นก็คือปลาโลงศพ พวกมันมีด้วยกันมากกว่า 20 ชนิด และเป็นที่รู้จักกันในหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นปลาผีหลอก ปลาบู่ทะเล ปลาตุ๊กแก ปลากบ หรือปลาคางคกนะครับ แต่ที่แน่ๆ มันจัดอยู่ในอันดับเดียวกับพวกปลาคางคก ซึ่งเป็นปลาทะเลจำพวกปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่งนะครับ โดยปลาโลงศพเป็นปลาไม่มีเกล็ด มีเนื้อนิ่มและก็ลื่น จุดเด่นคือมันมีตาขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบนของหัว และปากที่มีขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม จัดเป็นปลากินเนื้อที่สามารถกินอาหารได้หลากหลาย และไม่เลือกขนาดแม้จะใหญ่กว่าตัวมันก็ตามนะครับ โดยมันจะหลบซ่อนตัวอยู่ตามรอยแตกของหิน หรือขุดพื้นทรายนอนนิ่งๆ เพื่อซ่อนตัวและรอล่าเหยื่อ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนั้นทำให้มันได้รับการเรียกขานว่าเป็นนักล่าจอมฉวยโอกาสอีกด้วยนะครับ และความแปลกอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือ การหายใจที่ไม่เหมือนกับปลาทั่วไป เพราะปลาทั่วไปจะหายใจด้วยการนำน้ำที่มีก๊าซออกซิเจนเข้าไปทางปาก ผ่านไปตามช่องเหงือก เพื่อกรองออกซิเจนไปใช้ แล้วขับน้ำออกมาทางช่องแก้มทันทีนะครับ แต่ปลาชนิดนี้จะใช้วิธีในการกลั้นหายใจ ด้วยการอมน้ำเอาไว้ในเหงือกที่ขยายใหญ่จนเกือบเต็มพื้นที่ภายในลำตัว ตั้งแต่ 26 วินาทีไปจนถึง 4 นาที แล้วจึงปล่อยน้ำออก โดยนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าวิธีที่พวกมันใช้นี้เพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานในการหายใจ สามารถพบเจอพวกมันได้ที่ระดับความลึกในมหาสมุทรอันแสนมืดมิด หรือราว 2,500 เมตรนะครับ